สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านพังน้องใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาถ่ายนะคะในตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างเย็นนะคะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าต้องไปร่วมงานนะคะ ที่โครงการคชอาณาจักรนะคะ เป็นการถ่ายภาพช้างนะคะ ซึ่งมีช้างรวมกันกว่า 200 กว่าเชือกเลยนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ จะเป็นยังไงก็ตามไปดูด้วยนะคะ
มามาใหญ่ โอ้ยตาหมูเจียงหมูนะ
ตอนนี้นะคะพ่อควานต้องทำความสะอาดให้น้องๆก่อนนะคะ เมื่อคืนน้องก็ได้ฟางนะคะ ทานก็เล่นใหญ่เลยนะคะแม่ๆค่ะ
แม่เป็นไงใหญ่
น้องกันเกลานะคะ พูดง่ายนะคะ น้องกันเกลานอนลงแล้วค่ะ
ไปปักไอ้ แต่งหนาวอ่ะ
ปั่นให้น้องกันเกลาก่อนนะคะพ่อควานนะคะทำความสะอาดให้ก่อนนะคะ จะได้ถ่ายภาพออกมาได้สวยๆนะคะ
ลงลง
น้องกันเกลาว่านอนสอนง่ายนะคะ
เรียบลูก
นั่นไปไหนอีกเนาะ
รับ
แม่พังน้องใหม่นะคะ ตัวสูงใหญ่หน่อยนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ ควานทำความสะอาดให้ด้วยนะคะ
รับลง รับ โอ้ยตอนตรงเนี่ยแม่
หูหนวกหรือเปล่าอะแก่แล้วนะคะ ทำความสะอาดก่อน จะได้สวยๆนะคะ ช้างนางงามทั้งทีนะคะ ต้องสูงต้องสวยนะคะ
อีโอ้ย
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำต่อนะ
มามามา
บรรยากาศก็ค่อนข้างนะคะ เย็นนะคะ
เยอะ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 มันพูดเองบอกเสีย
หมอขวานเรียกแล้วนะคะ น้องกันเกลายังไป ดึง ต้นไม้กินอยู่เลยนะคะ
มาเดี๋ยว ติ๊กติ๊ก
ไปอาบน้ำกันค่ะน้องกันเกลา
มา
ตัวสูงมากๆเลยนะคะ สูงใหญ่นะคะ วิ่งมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพ่อควานก็ได้ ฉีดน้ำนะคะ ใส่น้องๆแล้วนะคะ อาบน้ำให้น้องๆ เริ่มที่แม่พังน้องใหม่นะคะ
หมอ
น้ำกระไรช้าช้านะคะแม่ๆค่ะ
มองไอ้ทีนี้ดูตีดู เดี๋ยวจำที่มันสักปล่อยได้ ช่วยผมมาครบแบบนี้ หนาว โอ้ย
ต้องขึ้นมาทำความสะอาดด้านบนด้วยนะคะต้องขึ้นไปทำความสะอาด ขัดผิวให้น้องด้วยนะคะเพราะบางทีหญ้าที่อยู่บนตัวน้องก็ไม่ออกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้น้องช้างของเราด้วยนะคะ
เอ๊ะมาที่ไหนฮะ มา
น้องกันเกลานะคะ เห็นแม่ควานนะคะ ถืออ้อยมาก็ รีบเดินไปทันทีเลยนะคะ น้ำไหลช้านะคะแม่ๆคะดูสิคะ
นี่แหละค่ะเรียนจริงๆ
น้องควานบอกว่านะคะเมื่อกี้เขามากระซิบว่าขาดเรียนนะคะวันนี้จะไปกับพ่อควานด้วยนะคะไม่ยอมไปโรงเรียนเลยเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันเองนะคะ สุด ไม่รู้จะพูดยังไงกับน้อง ค่ะตอนนี้นะคะพ่อควานนะคะก็ได้ล้างตัวให้แม่พังน้องใหม่นะคะอยู่บริเวณหัวแล้วนะคะ น้องกันเกลานะคะรอก่อนนะคะ ตอนนี้นิ่งมากๆเลยนะคะไม่รู้ว่าโดนพ่อควานดุอะไรหรือเปล่านะคะ ทำผิดอะไรหรือเปล่า
คิดว่า เอา ก็อะไรตอนใจเอ็นวะพี่ผมช่วยจีน่าถึง
เสร็จแล้วนะคะแม่พังน้องใหม่นะคะเสร็จแล้ว
ไม่ไหลเลย
ล้างให้น้องกันเกลาต่อนะคะแม่พังน้องใหม่ยังเหลือบริเวณขานะคะเดี๋ยวพ่อควานลงมาก็ค่อยล้างบริเวณขวาให้น้องนะคะตอนนี้ล้างให้น้องกันเกลาก่อน
ตัวว่าจีน่าสิฮะ
ค่ะตอนนี้นะคะน้องกันเกลานะคะ กับแม่พังน้องใหม่นะคะ ก็ได้มาถึงบริเวณนะคะ พระครูประกรรมแล้วนะคะ ซึ่งช้างเยอะมากๆเลยนะคะ ให้น้องได้ทานหญ้ารออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเรียกนะคะ จะได้ ถ่ายให้ทุกคนทุกท่านได้ชมนะคะ ตัวสูงใหญ่นะคะ สง่าเลยนะคะ มาอยู่หมู่อย่างนี้นะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะคะ ช้างก็เยอะนะคะ วันนี้หลายร้อยเชือกมากๆเลยนะคะ มีทั้งลูกช้างนะคะ ช้างพลายนะคะ ช้างตัวเมียนะคะ สง่างามนะคะ กันทุกเชือกเลยนะคะ แม่ลูกก็ตัวติดกันนะคะ อยู่กันไม่ห่างกันเลยนะคะ ยังไงก็ติดตามนะคะ น้องช้างของเราด้วยนะคะ ดูสิคะแม่พังน้องใหม่นะคะ ตัวสูงสูงนะคะ ขาแดงหมดเลยนะคะ เมื่อกี้ไปเดินนะคะ ดินเป็นสีแดงนะคะ สงสัยรีบมานะคะ กลัวไม่ทันเพื่อนนะคะ เดี๋ยวรอชมตอนสำคัญนะคะ
โอ้ยชื่อนะโอ้ นี่ไม่เหาะนี่ครับเนื้อนี่ละหังนี่นี่ฮะเหาะมาเล่นเหาะสีส้มนี่นี่นี่ต้นหนา หันก็เน่งหัวลอกตะบายิงรถไม่แต่งยิงไอ้นี่ลูกอังท่าใช่ไหม แล้วไม่กวนดีต้นน้ำไม่ยิงไม่ ดีแล้วต้นหน้าทางโค้งอบตออดกินว่าอบตเด้งกินหัวหรอก เนี่ยนะจีน่าเนี่ย
ตอนนี้นะคะ ก็ได้เตรียมตัวนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ อันนี้ นะคะ คุณป้าพี่สาวของพ่อควานนะคะ ก็ได้มาช่วย ขึ้นน้องกันเกลานะคะ
เรากันจะกูอยู่ป่ะมาเบอร์
ไปทางนี้
จัดการ
ตอนนี้นะคะ ก็ ช้างได้มารวมตัวกันนะคะ อยู่หลังอาคารโดมนะคะ ซึ่งก็เยอะมากๆเลยนะคะ ก็จะมีนะคะ ช่างภาพนะคะตากล้องถ่ายภาพนะคะ หลายคนหลายท่านเลยนะคะ ที่มาถ่ายในงานนี้นะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี้นะคะก็จะได้ถ่ายนะคะ หลายๆมุมหลายๆด้านให้ทุกคนทุกท่านได้เห็นนะคะ น้องกันเกรานะคะ กับแม่พังน้องใหม่อยู่ทางนู้นนะคะ คือวันนี้ช้างเยอะมากๆเลยนะคะ พังน้องใหม่นะคะ และน้องกันเกลาอยู่ข้างในนู้นนะคะ พ่อควานนะคะ กับคุณป้านะคะ ตอนนี้นะคะพยายามนะคะ ถ่ายน้องกันเกลากับแม่พังน้องใหม่ของเราให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ว่าน้องอยู่ลึกมากๆเลยนะคะ มองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ
โอเคครับ น้องมุมขวานะครับพร้อมไหมครับอยู่ไหม มุมขวาน้องที่ดูแลช้างอยู่ไหมอยู่เนาะ
ดูบรรยากาศนะคะ มุมภาพวันนี้นะคะ ที่ช้างมารวมตัวกันเยอะนะคะวันนี้ ภาพสวยๆนะคะ ค่ะน้องกันเกลานะคะกับแม่พังน้องใหม่อยู่ด้านหลังนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะคะ
อยู่
เราจะเก็บภาพนะคะ แล้วคือแจ้งไว้ว่าเดี๋ยวจะแจ้งถอดแมสส่วนยูทูบเบอร์
แม่พังน้องใหม่นะคะ น้องกันเกลาอยู่ด้านหลังนะคะ มองอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่าช้างมีหลายเชือกมากๆเลย
เก็บภาพนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งว่าสัญญาณนะจะเริ่มถ่ายภาพออกมานะคะ ตอนนี้ถอดทั้งภาพ ว่าต้องการส่วนของบุคลากรที่มาถ่ายไหมคือแต่งตัวมีไหมต้องการไหม ตอนนี้เอารูปเปลือยก่อนนะคะเอารูปแบบทีมของชาวช้างก่อนนะคะ ส่งสัญญาณนะคะเดี๋ยวจะพร้อมกันนะคะ ภาพยังหลุดกรอบนะคะดูตามอุดที่อยู่บนช้างนะคะภาพด้านนี้นะคะช้างเนี่ยถอยไปนิดนึงตัวด้านต้นไม้ตัวนี้เข้าไปอยู่ในแนวต้นไม้ต้นสะเดา ค่ะ ถ้าช้างงาไม่เป็นไรคือพยายามถอยออกเอาช้างกลุ่มที่ไม่ใช่ช้างงาเข้าไปสวมในบริเวณตรงข้างหลังนี้นิดนึง ที่ชี้ไป ค่ะ
ค่ะด้านหลังก็มีเยอะนะคะเชือกหลายเชือกเลยนะคะ
ก็ระมัดระวังช้างงาถ้าไม่ได้ก็คือยกมือขึ้นว่าอันไหนมีปัญหานะคะแจ้งเลยว่าถอยไม่ได้แต่ตัวที่ถอยได้เนี่ยยกมือขึ้นนะพวกกลุ่มช้างที่ไม่ใช่ช้างงาช้างเด็กอะค่ะถอยเข้าไปให้มันแน่นๆนิดนึง
ช้างงาให้อยู่นะคะ ด้านหน้านะคะ ค่ะช้างแม่พังนะคะก็อยู่ด้านหลังนะคะ
ตอนนี้ทางมือของผู้ประกาศนะคะทางด้านซ้ายเนี่ยนะคะด้านซ้ายผู้ประกาศเนี่ย หลังต้นยางเนี่ยนะคะมันมีหลวมๆนิดนึงกระเถิบเข้าไปหน่อยค่ะ
ค่ะน้องกันเกลากับแม่พังน้องใหม่นะคะอยู่ด้านหลังนะคะมองไม่เห็นนะคะช่วงนี้
ถอยยัง อ่ะละค่ะนับนะคะ นับถอยหลัง 9
ค่ะดูบรรยากาศนะคะภาพสวยงามนะคะภาพน่ารักน่ารักนะคะของน้องช้างนะคะ
ตอนนี้น้องควานนะคะก็ได้ ขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นช้างมาพาน้องใหม่ขึ้นเรียบร้อยนะคะ อยากขึ้นมาตั้งนานแล้ว